อยากเฮ็ดให้พี่น้องบ่ต้องใช้เงินออกรถครับพี่น้องผ่อนกับผ่อนอยู่ 6,000 ต้นๆครับพี่น้องพี่น้องอยากรู้แล้วบ่ครับว่าเป็นรถอีหยังครับ อ้าว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผม ครับผมพบกับทีมงานสุดปังอีกแล้วครับพี่น้องครับวันนี้ครับผมปั่นคนขายรถคนเก่าครับพี่น้องครับผม มาอีกแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ ครับพี่น้องเป็นยังไงก็ครับอันซุมื้อนี้ครับ สถานการณ์เหตุการณ์โควิดเนาะครับพี่น้อง ครับ มีความกังวลกันหลายคนเนาะครับโอ้พอกันทุกคนครับพืชยากนะครับ มีเรื่องที่ว่ากังวลค่ะกับเรื่องของเนี่ยฮะรายได้เฮาลดลงแม่นบ่ครับพี่น้องบัดนี้รายจ่ายเฮาคงที่เด้แม่นบ่ครับ ครับ ผมครับปั่นคนขายรถครับด้วยความเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องครับ ก็เลยครับมีรถรุ่นหนึงครับพ่อแม่พี่น้อง อยากเฮ็ดให้พี่น้องบ่ต้องใช้เงินออกรถครับพี่น้องผ่อนกับผ่อนอยู่ 6,000 ต้นๆครับพี่น้องพี่น้องอยากรู้แล้วบ่ครับว่าเป็นรถอีหยังครับ เหมาะครับรถรุ่นนี้ผมบอกเลยครับโอ้ยคันคนลังเล็งเรื่องการลงทุนนะครับเนาะ บ่ต้องใช้เงินครับผู้ใดก็อยากเก็บเงินแม่นบ่ครับช่วงนี้ครับ ครับบอกเลยแฮงบ่แฮงเป็นนักเข่าครับแคมเปญรุ่นนี้ครับบอกเลยครับว่า เงินก็บ่ต้องใช้เอารถไปใช้ซื่อๆครับพี่น้องครับอ่ะมาเบิ่งรถกันเลยครับพี่น้อง ครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับตัว Nissan March คันนี้ครับหัวใจของเขานะครับผม 1,200 ซีซี 3สูบเลี้ยงครับ79แรงม้าครับพี่น้อง พี่น้องอาจสิคิดว่าเครื่องยนต์ส่ำนี้แรงม้าส่ำนี้ สิแล่นไหวบ่น้อสิขึ้นเขาไหวบ่น้อ ผมขอตัวอย่างตอบจังซี่ครับ บ่ต้องห่วงเลยครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องขึ้นเขาบรรทุกหลายนะครับอันนี้มีปัญหาอยู่ครับกับสิมีแน่นะครับแต่โดยรถผลิตมานะครับบ่ต้องย่านเลยครับในการ สิบ่ไหวกำลังส่งของตัวเขานะครับ เพียงพอครับและที่สำคัญนะครับเรื่องความประหยัดอันนี้คือจุดเด่นของเขาเลยครับพ่อแม่พี่น้อง รถน้อยๆจังซี่เจ้าสิมากินเปลืองได้จังไดแม่นบ่ครับ อัตราเคลมนะครับ20กิโลลิตรครับพี่น้อง เติมน้ำมันเดือนหนึ่ง800-800 บาทพี่น้องลืมเลยครับอาจเดือน2ฮอดเดือน2พุ่นครับนี่แหละครับหัวใจสำคัญของนิสสันมาร์ชครับคือความประหยัดครับ ประหยัดสะดวกสบายตอบโจทย์กระเป๋าตังค์เจ้าของด้วยครับ ครับเรื่องอันนี้ก็เริ่มบอกพ่อแม่พี่น้องคือกันครับ อันเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับว่ามีแต่เกียร์ธรรมดาเป็นบ่สงสัยไม่ได้เกียร์ธรรมดาบ่ครับบ่แม่นนะครับพี่น้องสำหรับคนที่อยากได้เกียร์ออโต้ผมก็มีให้คือกันครับพ่อแม่พี่น้อง บ่ต้องย่านครับนิสสันเฮามี ตอบโจทย์ของให้คุณลูกค้า ทุกอย่างแหละครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องแปลกใจไหมครับ กับพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังที่ผมนั่งอยู่ครับ อันบอกไว้ก่อนนะพ่อแม่น้อง ผมเนี่ยครับเมตร80กว่าครับ เบิ่งความกันก็ถือว่าเป็นผู้ชายทรงยาวนะครับเนาะพี่น้องเนาะแต่เหลียวเบิ่งบ่ครับพี่น้อง ผมนั่งได้สบายครับขานั่งกล้วยหางพร้อมเลยพี่น้อง เป็นได ธรรมดาครับรถสมัยนี้ครับผมบอกเลยว่า บ่ต้องย่านเลยครับเรื่องความว่าย่านว่าแคบผม ว่าผมยาวเติบอยู่นะทั้งใหญ่ทั้งยาวแล้วนะเบิ่งเอาเบียเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา อ้าวครับพี่น้องต่อกันเลยครับ มาเบิ่งดากครับตูดบั้นท้ายนะครับผมครับผมให้เบิ่งครับ ตูดน้อยๆงามๆม่วนๆครับเบิ่งพื้นที่นะครับ อันนี้ พิเศษด้วยนะครับ อยากขยายเพิ่มใส่ของนั่งบ่พอครับเฮาพับเบาะเข้าไปเลยครับพี่น้อง มันเนี่ย เป็นไงครับ พี่น้องที่คนยังครับที่ใส่ของยังครับต่อยอดไอเดียทางธุรกิจของพี่น้องได้หลายเติบเลยครับผม ประหยัดเติมน้ำมัน800เป็นเดือนครับพี่น้องครับอันนี้ครับอันนี้อย่าว่ารถน้อยๆราคาถูกๆบ่มีอย่างอะไรให้เด้อครับพี่น้อง แม่แรงพร้อมครบชุดเด้อครับ หายากอยู่เด้รถราคา400,000กว่าเด้420,000 บาท เท่านั้นเอง งามบ่ ราคา ซัมมอไซค์เนาะเฮ้ยจะเอิ้นมอไซค์ก็เอิ้นบิ๊กไบค์เห็นบ่ครับ ผ่อนบอกเลยครับจัดยอดผ่อนพ่อกันเลยครับผ่อนถือพ่อปันกันเลยครับ 5-6,000 บาท 6,000 บาทเริ่มต้นเนี่ยครับ โอ้จักสิว่าจังไดก็บ่มีถือแล้วครับแต่สำคัญครับที่บอกก็คือครับเรื่องของรายจ่ายครับพี่น้อง สำคัญเลยนะยุคที่ผ่านมาโควิดที่ผ่านมาปีนึงครับพี่น้องครับ เห็นบ่ครับว่าเขาต้องการเงินสำรองเก็บไว้ปานใดครับ วันนี้ธุรกิจเขาก็ต้องต่อนะครับรถเขาก็อยากได้เขาอยากมีสิ่งที่ต้องเฮ็ดต่อนะครับนี่ครับตอบโจทย์ครับพี่น้อง ไม่ต้องใช้เงินครับเก็บเงินของท่านไว้นะครับสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉินครับ ใช่เพราะเรื่องจำเป็นครับ ผมยินดีหลายๆครับพี่น้องคันเชียร์พี่น้องพ่อแม่พี่น้องใส่ผมเบิ่งแย่งดูแลเนาะครับเนาะ ทีมงานสิทธิ์นิสสันสุดปังของพวกเฮานี่พร้อมแค่ดูแลพี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ อยากจะบอกว่าเป็นห่วงอีหลีครับเรื่องนี้ครับอย่าเอาเงินมาออกรถนะครับแนะนำครับชั่วโมงนี้มีของดีๆใส่ครับอีกอย่างครับหน้าฝนก็สิฮอดครับพ่อแม่พี่น้อง ก็โรงเรียนก็สิเปิดสถานการณ์เขาก็สิดีขึ้นเด้บัดเนี่ยฝนตกก็เป็นห่วงอีกคือเก่าครับ นะครับนิสสันสุดปังนะครับฝากไว้ด้วยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ